สวัสดีค่ะคุณวันอังคารค่ะดิฉันจะมาทายคุณ ครึ่งปีหลังนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นภาพรวมนะ ภาพรวม ซึ่งอาจจะไม่แม่นเลยก็ได้นะ ถ้าไม่ดี เดี๋ยวฉันขอให้มันไม่แม่น ถ้าดีขอให้แม่น ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 จนถึงสิ้นปีไปเลย ดูซิว่าคุณวันอังคาร จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ คุณเหงาอยู่เหรอ คุณอย่าเพิ่งเหงาเหงาอย่าเพิ่งรู้สึกเคว้งคว้างเลย คุณอาจจะรู้สึกเหงาเหงาแต่รู้สึกเคว้งคว้างแต่ในที่สุด มันก็มีความสุขอยู่ดีอ่ะ มันจะมีความรู้สึกปะปนกันอ่ะ มันจะรู้สึกบางทีก็เหงาเหงารู้สึกเคว้งคว้างรู้สึกวิตก รู้สึกคิดมากเป็นกังวล เรื่องอะไรก็ไม่ทราบ แล้วก็รู้สึกถูกขังอยู่ในสถานที่ที่ ไม่พึงใจ ออกก็ไม่ได้ อยู่ก็ลำบาก แต่ว่าคุณก็ มีความฝัน ที่ว่าวันหนึ่งฉันจะ ทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จคุณมีความฝันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ดิฉันก็จะ อวยพรคุณให้คุณสำเร็จนะคะ เปิดไพ่ต่อ รู้สึกตั้งแต่เปิดไพ่มาเนี่ยนะ6 เดือน6ในหมวดหัวข้อ6 เดือนเนี่ยนะ ไพ่มันออกมากว้างจริงๆเลยเนี่ย ตั้งแต่วันอาทิตย์มาถึงวันอังคารเนี่ย ไพ่มันออกมากว้างมาก จนดิฉันกับงงมากเลยจะทายยังไงดี ต่อนะคะ หนอเหมือนเดิมอ่ะ Eight of Swords ให้คุณทำบุญละกัน เวลาคุณไม่ว่าคุณจะเป็นคนศาสนาใดขอให้คุณทำบุญนะคะ แล้วก็ อุทิศบุญให้กับ นายเวร ผ่านพระแม่ธรณี จะกรวดน้ำก็ได้ไม่กรวดน้ำก็ได้ แต่จริงๆแล้วกรวดน้ำอ่ะมันคือการ ทำให้จิตของเราไปมีสมาธิอยู่ที่น้ำ ให้ถือให้จุดธูป16 ดอก 36 ดอกก็ได้นะคะ แล้วก็ไปนั่งอยู่ในกลาง ในที่ที่เป็นแบบ โล่งๆโปร่งๆเนี่ยลองหาที่ดูนะคะ แล้วก็ปักธูปในดินเลย แล้วก็ขอว่าเราขอไม่ว่าจะเวรกรรมอะไรใดๆที่เราเคยทำมานะ ก็ขอให้ ขออโหสิกรรมต่อกัน เราก็จะอโหสิกรรมต่อท่าน ทุกท่านเลย แล้วขอให้ท่านโปรดอโหสิกรรมแก่เราด้วย แล้วก็ ถึงแม้เราไม่รู้ว่าเราทำอะไรไว้อะนะ ให้รู้สึกสำนึกผิดไว้ก่อน คือดิฉันรู้สึกสำนึกผิดได้นะ ฉันก็เคยทำอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็ แผ่บุญให้เขา โดยการ บอกขออัญเชิญบารมีบุญรวมทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกเนี้ย ผ่านร่างกายของเรา แล้วก็แผ่บุญไปให้ ท่านนายเวรทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ให้เขามีความสุข ให้เขา เปลี่ยนจากศัตรูเป็นมิตร หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะพูดนะคะ เสร็จแล้วคุณก็ทุบปักธูปปั๊บ อาจจะปักธูปก่อนเพราะควันมันจะเข้าหน้า เสร็จแล้วพอพูดจบอ่ะ คุณก็ เอาน้ำมาแล้วก็ พูดว่าขอ แผ่บุญเนี้ยให้กับใครๆใครๆเสร็จ แล้วก็เทน้ำลงพื้น จริงๆแล้วการเทน้ำลงพื้น ถ้าสมมติคุณบอกคุณอยู่ในห้อง คุณอยู่คอนโด คุณอยู่ชั้น3ชั้น4การเทน้ำลงพื้นนะ ไม่จำเป็นต้องเป็น อันนี้เท่าที่ทราบมานะ ไม่จำเป็นต้องคุณต้องไปหาดินหรืออะไรลงไปชั้นล่างอะไรหรอก พื้นที่เราเหยียบอยู่ไม่ว่าจะเป็นชั้น7ชั้น8ชั้น9ชั้น12ชั้น100พื้นก็คือพื้น พื้นก็คือพื้น อย่างครูบาบุญชุ่มอย่างเงี้ยเวลาท่านไป รดน้ำลงพื้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในบ้านคนหรืออะไรก็ตาม อันนี้เท่าที่ทราบนะคะ ท่านก็รดน้ำลงบนพื้นบ้านนั่นแหละ ก็ถือว่านั่นคือธรณีแล้ว แต่ถ้าคุณไม่สบายใจคุณอยากจะลงไปที่พื้นจริงๆเลยก็ไปหาที่พื้นเอา แล้วเวลารดน้ำก็ บอกฝากพระแม่ธรณีช่วยส่ง บุญนี้ไปขอโทษกับ เจ้ากรรมนายเวรนะคะ อะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะว่า พระแม่ธรณีเนี่ยท่านเป็นพระโพธิสัตว์ แล้วก็ ท่านเป็น เรียกว่าไปรษณีย์กิตติมศักดิ์ชั้นดีจริงๆแบบ ทันทีเลยอ่ะดิฉันลองแล้วคือทันทีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยกระท่านได้สนิทใจท่านเป็นโพธิสัตว์และท่านมาทำหน้าที่นี้ ได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากด้วย เอ๊ะรู้สึกสำเนียงที่ฉันจะออกเป็นจีน โอเค มันจะมีความไม่สบายตัวไม่สบายใจเกิดขึ้นน่ะแต่ว่าเนี่ยดิฉันเลยต้องแนะนำให้คุณ ทำ อโหสิกรรมอะ ทำอโหสิกรรมแล้วเป็นยังไงดีขึ้นไหม ไหนดีอ่ะ อังคาร ดีขึ้นไหม เห็นไหมไอ้ เห็น ยังวิตกอยู่เหรอ ก็โอเค เวลาคุณวิตกกังวลมันก็ห้ามไม่ได้นะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือ ให้คุณเปลี่ยนอารมณ์ถ้ามันรู้สึกทรมานกับการวิตกกังวลในบางเรื่องที่เรา อาจจะคิดล่วงหน้าอย่างเงี้ยฮะ คือมันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่คุณคิดล่วงหน้าอย่างเงี้ยแล้วคุณแบบ คือมันยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่มันทำยังไงดีอ่ะมันวิตกอ่ะ ให้ทำอย่างนี้ให้เปลี่ยนอารมณ์ ให้เปลี่ยนอารมณ์ไปดูตลกไปฟังเพลงคือเปลี่ยนอารมณ์อ่ะเปลี่ยนจิตของคุณอ่ะ ที่คุณกำลังคิดถึงเรื่องบางเรื่องอยู่แล้วคุณวิตกอ่ะให้คุณเปลี่ยนจิตไปเลย ไปดูตลกไปดูอะไรก็ได้หรือสวดมนต์ภาวนาก็ได้ถ้าคุณทำได้จะดีมากแล้วให้จิตไปอยู่ดี เอาจิตไปวางไว้ที่อื่น แล้วคุณก็จะลืมเรื่องการวิตกกังวลคุณจะลืมเรื่องนั้นไปเลยคุณก็จะมาคิดถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งอย่าไปคิดเรื่องเศร้าอีกล่ะก็ไปคิดเรื่อง สวดมนต์ไปดูตลกให้ขำไปดูอะไรอย่างเงี้ยนะแต่การสวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิดีที่สุดแต่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็ เบนกระแสอารมณ์เพราะว่าเห็นไหมเนี่ย เงินก้อนใหญ่ กับบ้านใหม่ความสุขกับครอบครัว มาแล้วนะครับท่านหลังจากที่คุณขออโหสิกรรมไปเพราะฉะนั้น มันจบออกมาดีอย่างนี้ดิฉันก็สบายใจแล้ว เพราะว่าเวลาไพ่ออกมาไม่ดีเนี่ยดิฉันจะไม่สบายใจเลย แต่ว่าครั้งเนี้ย มันจบออกมาดีนะคะ เพียงแต่ขอให้คุณทำที่ใจคุณให้ดีเท่านั้น ก็พอขอให้คุณ มีความร่ำรวยมีคิดสิ่งการสิ่งใดก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จอยากซื้อบ้านใหม่ก็ได้บ้านใหม่สกำลังเรโนเวทบ้านก็ได้อะไรก็ได้ก็ดีเจอช่างดีๆนะแล้วก็ขอให้คุณโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะคุณวันอังคาร